กรมชลประทานเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เตรียมพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ เข้าประจำจุดเสี่ยงต่างๆ และตรวจสอบสภาพอาคารชลประทานให้พร้อมใช้งาน หลังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่กับมีฝนตกมากบางแห่ง พร้อมทั้งบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำอย่างประณีต โดยเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ควบคู่กับการติดตามภาพรวมสถานการณ์น้ำและบูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแจ้งเตือนประชาชนเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำ พร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำให้ทุกโครงการชลประทานบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำในแต่ละช่วงเวลาให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อย่างไรก็ตามหากมีฝนตกลงมาบริเวณที่เหนืออ่างเก็บน้ำ ย่อมจะส่งผลดีให้ปริมาณน้ำเก็บกักเพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกับปริมาณน้ำท่าในแม่น้ำสายหลักต่างๆที่เพิ่มขึ้นทำให้มีปริมาณน้ำสำรองสำหรับใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การรักษาระบบนิเวศ และพืชยืนต้น สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบอาคารชลประทานให้มีสภาพแข็งแรงพร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมทั้งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำได้จากหน่วยงานราชการหรือติดต่อโครงการชลประทานใกล้บ้าน โทรสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน